แจกเซลเพจฟรีค่ะ วันนี้น้องมีดี เอาเซลเพจของ Ulanzi ไฟแสงนุ่มสำหรับสายไลฟ์มาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ในหน้านี้มีครบทั้งคลิปวิดีโอ รูปภาพ ข้อมูลแน่นตึก ชัดเจนกว่าโพสต์ในโซเชียลเยอะเลยค่ะ ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น แถมยังดูน่าเชื่อถือสุดๆไปเลย ที่สำคัญนะคะ ในเซลเพจยังมีรีวิวจากผู้ใช้จริง คะแนนสูงปรี๊ดเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าได้อีกเพียบเลยค่ะ และที่ปังกว่านั้น เราเป็นเจ้าแรกเลยค่ะ ที่มี ME Chatbot เอ ไอ พนักงานขายอัจฉริยะ ช่วยตอบลูกค้าแถมปิดการขายให้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ลูกค้าจะกดสั่งผ่านลิงก์นายหน้า ทั้ง TikTok Shopee Lazada ก็ได้หมดเลยค่ะ ไปใช้คูปองส่วนลดของแต่ละแอปตามสบาย หรือถ้าพี่ๆมี LINE Shop ก็แปะลิงก์เพิ่มได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าพี่ๆเจ้าของร้านอยากขายเอง ก็ตั้งค่าให้ลูกค้าโอนเงิน หรือเก็บปลายทางที่หน้าเซลเพจได้เลยนะคะ ข้อดีคือไม่โดนหักค่าธรรมเนียมเลย เงินเข้ากระเป๋าเต็มๆค่ะ อยากมีเซลเพจปังๆ ที่ทำได้ทุกอย่างแบบนี้ มาสร้างเซลเพจของคุณได้ฟรีๆเลยที่ mepage dot net นะคะ